นี่นะครับ อันนี้เป็นคุณแม่นะฮะ อีกหนึ่งคนที่ไหล่ติด นี่ข้างนี้ตอนแรกติดไหนยกชิดหูเลยฮะ นี่เป็นมากี่เดือนแม่
ตอนนั้นประมาณสาม สามเดือนนะคะ
สามเดือน ตอนที่มาเจอเรานี่ติด เจ็บ
ติด อดไม่ได้ คุณหมอ
ขยับไม่ได้เลย
คุณหมอจับหน่อยไม่ได้เลยเจ็บ
เจ็บเลย
เจ็บ
แล้วอยู่ดีๆเป็นไง
ก็ค่อย ๆ หายเอง
หายเองไปเรื่อยๆ ถูกไหม
ไปเรื่อย
เออ แล้วมันช่วงจังหวะแรกที่หายเนี่ยมันเป็นยังไง
มันเหมือนค่อย ๆ คลายอะค่ะแล้วก็ก็ค่อยๆ
ใช่ไหมอยู่ดีๆก็ยกขึ้นได้
ค่อย ๆ ขยับแบบได้ แบบ
ปึ๊บ
ได้มากขึ้น ได้มากขึ้น
แตะหลังได้ถึงไหม แตะหลัง
ค่ะ
ตอนนี้คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยถูกไหม
ใช่
ไหล่ติดต้องทำอะไรไหมแม่
ก็จะมีอย่างคุณหมอสอนท่า อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไป
เออแค่นั้น
ไปทำแค่นั้นน่ะ
แต่สุดท้ายมันเป็นไง
ก็ค่อยๆ
หายเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใครเป็นไหล่ติด
ใช่
อย่าน้อย อย่ากังวล ใครกายภาพก็ไปกายภาพ ถ้ามันทำแล้วดีก็ทำไป ใครจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ แต่ให้รู้ว่าเอ็นไหล่เราขาดไหม เพราะไหล่ติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็นไหล่มันขาด ถ้าตรวจแล้วเอ็นไหล่ไม่ขาด ไหล่ติดรออย่างเดียว